สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่มุกนะคะ ตอนนี้มุกอยู่ที่หมู่บ้านกิตติชัยเจ็ดนะคะ ถนนมิตรไมตรีนะคะหนองจอกของเรานั่นเองหรือแถวนี้เรียกกันว่าถนนคูซ้ายนะคะ หลังนี้ไซส์ ยี่สิบสี่ ตารางวา มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถทะลุไปหาครัวได้นะคะ แล้วก็มีประตูเปิดด้วยนะคะ มาดูข้างในค่ะ ข้างบนนะคะ เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะคะ ตรงห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนด้านหน้าทุกคน หน้าต่างของเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย กำแพงรั้วเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ มีระแนงด้านข้างนะคะ มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมไว้ทีวีนะคะ ลูกค้าสามารถเจาะทีวีแขวนได้เลย มาห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนตรงนี้นะคะ สามารถใส่ที่นอนได้จนถึงหกฟุต หน้าต่างของเราเป็นอลูมิเนียมสีดำนะคะ สูงโปร่งฝ้านะคะ ผนังนะคะ ผนังกับพื้นปูให้ใหม่นะคะ และสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีที่จับนะคะ ไม่ใช่จับที่แขวนผ้า ครัวของเรานะคะ เคาน์เตอร์เป็นตัว แอล นะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุม แล้วก็หูดูดควัน แล้วก็เตาแก๊สให้สองหัวติดตั้งให้พร้อมเรียบร้อย ทั้งพื้นแล้วก็ผนังนะคะ ของเราปูให้ใหม่เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เราทำมุมไว้ใส่สำหรับพวกแชมพูสบู่ยาสระผมต่างๆนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ บ้านหลังนี้ทุกคน อันนี้จะเป็นด้านข้างของครัวนะคะ ที่ออกไปด้านข้างของบ้านนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ โซนนี้นะคะ แนะนำบ้านหลังนี้กิตติชัยเจ็ดนะคะ ไซส์ของเขา ยี่สิบสี่ ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น เงินเดือนหมื่นต้นๆกู้ได้นะคะทุกคน แล้วก็ลูกค้าก็จะได้บ้านแบบสวยๆ หลังใหญ่ๆแบบนี้เลย ยังไงมุกฝากด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะนัดดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรหาน้องแพทได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ ยังไงวันนี้มุกฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ